บ้านเดื่อเกษตรแฟร์ งานใหญ่ที่รวบรวมผลผลิตทางการเกษตรไว้มากมาย บ้านเดื่อเกษตรแฟร์ งานเดียวที่รวมผู้ผลิตผู้จำหน่ายเครื่องจักรทางการเกษตรไว้มากที่สุด เทศบาลตำบลบ้านเดื่อ โดยนายระวีโรจน์สองทุ่งนายกเทศมนตรี ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมร่วมช็อปในงาน บ้านเดื่อเกษตรแฟร์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ณ สวนสาธารณะหนองยาง ติดกับสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเดื่อ ท่านจะได้พบกับการแสดงสินค้าของเกษตรกร การจำหน่ายสินค้าการเกษตรราคาถูก ร่วมสนุกสนานกับเครื่องเล่น และชมการแสดงบนเวที การประกวดธิดาเกษตรแฟร์ การประกวดนางฟ้าจำแลง และการแสดงของศิลปินมากมาย อย่าลืม สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เที่ยวงานบ้านเดื่อเกษตรแฟร์
วินเทจอ้ายมันเกษตรกรเจ้าจังบ่อ่อนซอนคน